พามาเบิ่งบักถั่ว หว่านถั่วไว้ ฝนบ่ตกใส่จักเทื่อ ฝนหัวกะตกปีนี้ ถั่วปีลายเสือ หว่านไว้ถ้าเก็บกินหน้าแล้ง พันธุ์นี้สิทนเค็มกว่าหมู่ แต่ว่าก็เกิดได้บ่ทั่วถึงปานใด เกิดได้ประมาณบ่ถึง 50 เปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าฝนบ่ตกจักเทื่อ แต่ว่าหม่องใดซุ่มแหน่ก็สิเกิด หว่านใส่น้ำหมอกน้ำหยังไว้นี่ แต่ได้แนวคืนบ่บุปีนี้ ฝนตกใส่แล้วก็เลยมาเบิ่ง ถ้ามันมีฝนมีหยังใส่ก็อยากสิออกดอกพุ้นล่ะ อันนี้บ่มีฝนจักเทื่อ ฝนตกใส่แล้วก็สิเริ่มแทงยอดแล้วติบัดนี้ หว่านถิ่มไว้แบบธรรมชาติ เป็นถั่วน้ำหมอก 2-3 ปีมานี่พันแล้ง ปีกายก็พอได้เก็บกินอยู่ ได้แนวมาหว่านอีกอยู่ ปีนี้สิได้แนวคืนบ่บุปีนี้ บ่ได้ หว่านถิ่มไว้ซื่อๆ บ่ได้ฉีดอิหยัง มื้อวานก็บ่เห็นแดดเห็นตะเว็นในมื้อวาน ว่าก็อากาศก็เย็นสบายหมดมื้อ มื้อนี้สิคือมื้อวานบ่มื้อนี้ ตะเว็นทันได้ขึ้นอยู่มื้อนี้ ฝนคันตกแบบนี้ก็ดีอยู่ ชุ่มชื่นดี บ่ลม ค่อยรินย้อยมาตามขี้ฟ้า อากาศยามมื้อเช้า เย็นสบาย บ่แดดคือมื้อวานก็อากาศดีหมดมื้อ แดดออกมาแล้วบ่มีหม่องสิอยู่ ฮ้อนหลาย